สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคงพันตุลากันนะคะ วันนี้นะคะก็มากินอาหารเย็นน้ำกันนะคะเด้อ อยู่บ้านพักครูค่ะ ไข่ พะโล้ค่ะพี่น้องพะโล้หมู พะโล้หมู ใส่ไข่ ของหวานก็มีกล้วยบดชี อันนี้ปลาแดกบองค่ะปลาร้าบอง ตำมาจากบ้านค่ะชัยภูมิ อันนี้ก็คือ คุริไม่ถ้วยวะบักสมหมอค่ะ ที่ครูพันเก็บมาฮะ อะไรนะ
ใส่จานใส่จาน
เออ โอเค นี่ค่ะ บักสมหมอเด้อ นี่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  บักสมอ นี่ค่ะ เก็บมาจากบ้านชัยภูมิค่ะพี่น้องเนี่ย เอามาจิ้มเมี่ยงเนี่ย เมี่ยงคุ้มพันตำมาจากบ้าน มาเด้อค่ะมาข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย ไอฮวนๆอยู่ มาค่ะมามา จ้ำเลย ข้าวไรเบอรี่อ่อนๆจ้ำ อืม อืม บักสมหมอพี่น้อง มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
วันนี้มาแพ็คคู่ ดูเสื้อก็รู้ว่าแพ็คคู่
<laughs>
<laughs> เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
สำเร็จตุลากันครับพี่น้อง
ครูพันธ์ทำ ครูฤทธิ์กิน
<laughs>
<laughs> คนชอบทำก็ทำไป คนชอบกินก็
เป็นอะไรที่ว่า
กินจนอ้วน
กุมพันมัน มันเข้ากันอยู่บ่ มันกินได้เบิดทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง กุมพันนะ ว่าถ้าเป็นกับข้าวกินได้เบิด ไข่พะโล้กับข้าวเหนียวกับเมี่ยง กับบักสมหมอก็แล้วแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว อืมค่ะ พะโล้หมู ต้มจนเปื่อยแล้ว
ดูข้าวเบอร์รี่ <coughs> ยิ่งอุ่นยิ่งนิ่มยิ่งหอมครับนะ น้อง
เตือนใจวันนา <laughs> น้าบุญเกิดวันนา
เตือนใจวรรณาเอามาให้
น้องเคย
พร้อมกับกล้วย
อืม
มาพร้อมกับกล้วย ข้าวกับกล้วยครับ นิ่มนิ่มอ่อน นุ่ม หอม
เมี่ยง เมี่ยงไงค่ะพี่น้อง กินกับแบบสมหมอ คลิปที่ครูพันธุ์ไทยเบิ่งว่าครูพันธุ์ไปเก็บนะเนี่ย ยังบ่เบิดอยู่ กินมื้อละหน่วย มาแล้วค่ะ อืม เป็นไง อร่อยไหม
อืม อร่อย
เป็นว่า หน้าแดงด้วยค่ะ หน้าบุญเกิดวันนา น้องเคยบอกว่า จ้ำเมียงไงจ้ำเที่ยเดียวมันบ่แซ่บ ต้องจ้ำซี่เด้อค่ะ นี่นี่นี่ ซี่หาเที่ยเลย จ้ำลงไป ให้มันติดดีๆ ค่อยแซ่บ อืม อืม แซ่บ กินน้ำกันค่ะพี่น้อง ถ้วยนึงก็ยิบเบิดแล้ว เพราะว่าอายุหลายแล้วค่ะ พี่น้อง กินข้าวบ่ค่อยเป็นไดเนาะ เนาะพี่ฤทธิ์
ครับ
อายุหลายแล้วคุมพันที่เกษียณปีนี่แหละค่ะ หกเจ็ดนี่แหละ กินข้าวบ่ค่อยเป็นได อืม จับ ผสมหมอ ตัดเลี่ยนได้เลย อืม แก้ไอเนาะ บรรเทาอาการไอ บักสมหมออะค่ะ กินลงไปรด แต่เราอย่ากินหลายเกินประมาณ <laughs> กินอะไรก็ให้กินพอดีเนาะ อืม แซ่บนัวค่ะพี่น้อง ได้ยังไข่ โอ้ เดี๋ยวเอาไข่ให้คุณฤทธิ์ก่อน ไข่ก็อร่อยนะ นี่ เลยไข่ ไข่ไก่กะ เอามาจากชัยภูมินะคะ ครูภาวินีกับครูวิโรจน์เป็นคนเลี้ยงค่ะ ขายแผงละร้อยยี่สิบบาท หน่วยใหญ่ใหญ่ ไข่แดงนี่แน่นนะ กูได้หยิบช้อนกลางมาด้วย อืม ตรงนั้น เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าแม่นพวก วัยรุ่นเนาะ เป็นกับที่กินข้าวดีอยู่ แต่นี่คุมพันกับครูฤทธิ์เฒ่าแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวจะเอากล้วยมาวางด้วย กล้วยสุกเบิดเลยค่ะ มื้อที่เอาไปให้เด็กน้อยนักเรียนกิน เด็กน้อยสามสิบเอ็ดคนคนละหน่วย คนละหน่วยพอดีแล้วค่ะ คุณรีบเอามาวางหน่อย วางไว้ข้างหน้า อืม แซ่บ กล้วยมาจาก ชัยภูมินะค่ะพี่น้อง น้องเตือนใจกับน้าแดงน้าบุญเกิดวันนา เอาให้ นี่ค่ะ กล้วยสุก สุกจนหงอม ลืมเบิง ถ้าถ้าวันศุกร์ได้เบิ่งยามมื้อเช้าเนี่ยก็ที่เอาไปให้นักเรียนพอดีแหละ อันนี้หงอมเลยค่ะ อืม สุกไปแล้ว เอาไปให้นักเรียนกินได้บุญได้กุศล สาธุ น่าเตือนใจวันนานะบุญเกิดวันนาได้บุญหลายๆเด้อ ญาติผู้น้องผู้ ประดอกประจอยน้องเตือนใจที่เอาผักเอามีให้กุมพันนั่นแหละได้บุญกุศลอะไร นี่ค่ะ น่าจะพอ น่าที่ น่าที่ได้คนละ ได้คนละสองหน่วยอยู่มั้งหรือเปล่า น่าจะได้คนละสองหน่วยอยู่ ถ้าได้หกสิบสองหน่วยอะ เอาไปให้เด็กน้อยนักเรียนพอดีแล้วค่ะ มาเด้อจำเมียงพี่น้อง กินแล้วชุ่มคอ ชุ่มคอ ไปอุดขอช้อนยาวอีกอันนึงนะ อุดอิ่มแล้ว
หวานหวาน
อิ่มแล้วค่ะคุณพันนะ อิ่มแล้ว ต่อด้วยของหวาน เบิ้งของหวานที่กินได้จากคำ กินคนเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อของหวาน บวชกล้วย มีแต่แนวอ้วนๆ พะโล้ก็อ้วน <laughs> อืม แซ่บพี่น้องบวชกล้วย กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี ช้างชนช้าง มีชอช้างสองตัว คำว่าบวชสะกดด้วยชอช้าง กล้วยบวชชี กล้วยบวชชีก็
นี่ครับกล้วย
ก็เขียนเหมือนบวชเหมือนกับบวชพระบวชอะไรเนี่ยค่ะ ใช้ตัวเดียวกัน เพราะว่าการบวชกล้วยนะคะ ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์หลายๆอย่าง เครื่องการบวชกล้วยนะคะ ก็เลยใช้บวชเหมือนกันเลย มีน้ำตาล มีมะพร้าว มีเกลือ สามอย่างค่ะ กล้วย วิธีการจำในการเขียนคำว่ากล้วยบวชชีก็คือกล้วยบวชชีช้างชนช้าง สะกดด้วยชอช้างด้วยค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นแกงบวชที่เป็นดอเด็ก เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะ <laughs> เพิ่มความรู้ภาษาไทย กินได้เดี๋ยวก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้องข้าวยำแมลงบ่เน้นหลาย ถ้ากินหลายยามมื้อเช้ามันจะลุกบ่ขึ้น มันอ้วนหลาย ที่บ่ทันเขาแถวเคารพธงชาติมื้อ <laughs> ต้องตื่นแต่เช้า อืมกล้วยบดชีแซ่บแซ่บพี่น้อง รสกลมกล่อม เทคนิคแล้วค่ะพี่น้อง ถ้ากล้วยเฮาสุกเนี่ยเฮาไปต้มเลย ต้มสิบห้านาที น้ำฝาดมันก็ที่ออก เสร็จแล้วแรกปอก หั่นเป็นท่อนๆ ไปแช่ช่องฟรีซไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง มากิน แขนอันตันเนี่ย ในแขนอันตัน มันก็จะน่ากิน ไม่งั้นน่ะมันเละตุ้มเป๊ะแล้วค่ะ แล้วเวลาปอกก็ ถ้ากล้วยเละแต่เราเราต้องทำเป็นท่อนแบบนี้แหละ ถ้าพาซีกแล้วแห้งแต่เละก็เก่า เนี่ยมันกล้วยมันสุก มันจะสุกงอมแล้วไง ถ้าเอาไป ถ้าเอาไปตากแดดก็เป็นกล้วยตาก แต่ว่าครูพันธุ์จะเอาไปให้เด็กน้อยปหนึ่งห้องครูพันธุ์กินมื้อนะคะ เด็กน้อยมีสามสิบเอ็ดคน นับเบิ่งครูกันอยู่ ได้บุญได้กุศลค่ะพี่น้อง ขอบคุณหน้าเต็มใจหน้าแดงหลายๆ ที่ฝากกล้วยมาให้เด็กน้อยปหนึ่งห้องครูคำพันธุ์นะคะ เป็นวิเป็นบุญเป็นกุศล ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น สานตะกร้าได้พี่น้องเพียเต็มเลยเพีย ใบละสองร้อยบาทที่คุณพ่อง่ามชมชื่นเป็นคนทำ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนี่แหละค่ะ กับข้าวกับปลาเฮ็ดหงหาอาหารทำไร่นาสวนผสม แล้วก็จะมีชีวิตน้องแมวน้อยๆมาเพิ่มด้วย เพื่อความผ่อนคลายความบันเทิง เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาตามคำขอของ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพ้อกันคลิปหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์